ไม่รู้มันกัดอะไรของมันนะ ตกใจกัดไม่ใช่กัดไม่ได้กัดเหยื่อ วัดไม่ติด วัด นี่หมูเด้งเด้งสมชื่อ เหยื่อนะเด้งขึ้นมาเลย นี่ หมูเด้ง ไล่กัดอย่างดุ เด้งเด้ง กัดอย่างโหดมันกัดอยู่สองรอบสามรอบไม่โดน แบบนี้เรียบร้อยเด้งลอยมาเลยนะหมูเด้ง นี่ หมูเด้ง เล็กใหญ่เก็บหมด หมูเด้งลูกจรหมูเด้งลูกจร ปลายังอยู่ไหม นี่ปลาอยู่ปลาขึ้นมาก่อน ติดยังไงไม่รู้ ปลาขึ้นมาก่อน นี่ หมูเด้ง แต้มที่สอง อะ ได้เนี่ยตัวที่สอง มีผมตัวนี้ หมูเด้งอีกหนึ่งแต้ม เดียดป้อมกันแล้วตัวนี้
ป้อมเหรอ ใส่ไหลบอง
<laughs> โดน ใส่สวย ใส่สวยตัวนี้3 ขีดได้ เต็มปากเลยนะครับ วัดสวนกัดแล้ววัดสวน กัดชาก นี่ หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งนะครับ ถ่ายรูปส่งในกลุ่มหน่อย เดี๋ยวตรงนี้ก็โจนอยู่ร่องตัวปีวัดรุดไปตัวแล้วนี่เกียว นี่ หมูเด้ง หมูแดงไปเลยจ้ามตัวแล้ว นี่สวยๆตัวนี้ มี3 ขีดได้อะ <coughs> พอได้ใจจ้ามคิดบังแกนได้ นี่ได้เต่าไอ้นู่นได้เหยียดปีต้องตัว มันตีแต่จองลงที่มันตีได้หรอก ได้มั้งอะไหม อะ ไม่กัดมั้งเออ
ได้
ได้ตัวเออ
ถ้าได้ได้ตรงนู้นมันไม่ได้ครบ มันก็เปิด
ตีได้ตัวเย็ดนั่นเออ
ตีได้เลย ตีไปเดียวจ้ะ
ไอ้ยะ อะไรวะ
ไปเร็วเดียว
ไปเลี้ยวเดียวปีใจตีไปเดียว
ผมตีอยู่ปักไปแต่ไม่ครบอย่างแม่เดียว ไม่ครบไปเร็วเดียว
ตีนี่ยำอยู่เลยนี่ ไม่ต้องไปยำเกย โดน ใส่สวยตัวนี้ เมื่อกี้วัดหลุดไปแล้วมันยังกัดอีก เมื่อกี้วัดหลุดไปแล้วมันยังกัดอีก นี่ได้อีกหนึ่งแต้ม เมื่อกี้วัดหลุดไปแล้วนะมันยังกัดอีก สงสัยจะมีหลายตัวหรือว่าคนละตัวกันก็ไม่แน่ใจ นี่ ตัวนี้ไส้ปลาเค็ม
แล้วตรงนู้นเนี่ยเราก็หลักรุดอะไรดีๆนะ ที่ซ้ำตรงนั้นยังเอาเลยยังมีตัว
หมูเด้ง เต็มปากนี่ขนาดตัวเล็กๆแบบนี้ไส้ปลาเค็มนะ แต่ว่ามันไม่อ้วนไปนะ